สวัสดีครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องฟักไข่ระบบอัตโนมัติ รุ่นที่สเปคขนาด หนึ่งร้อยหกสิบแปด ฟองนะครับลองมาดูคุณสมบัติของร้านเราดูนะครับ ว่ารุ่นนี้เหมาะสำหรับการใช้งานของลูกค้าหรือเปล่านะครับ อันดับแรกก็คือเนี่ยโครงสร้างภายในเครื่อง นะครับไอตัวเนี้ยจะบุด้วยแผ่นพลาสวูดขนาด แปด มิลนะครับลองมาดูนะครับ ส่วนโครงสร้างเนี่ย เราจะใช้เหล็กนะครับ เป็นโครงสร้างเหล็กแล้วหุ้มด้วยพลาสวูดคุณสมบัติของพลาสวูดเนี่ยก็คือเขาจะทนความชื้นนะครับ เวลาเราฟักด้วยความชื้นสูงๆเนี่ยเขาจะไม่บวมน้ำ นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดง่าย ส่วนถาดชั้นในการฟักเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ ถาด นะครับ มาดูตอนฟังก์ชันของการใช้งานของเครื่องนะครับ เราเปิดเครื่องนะครับ เครื่องรุ่นนี้จะใช้ฮีตเตอร์สองชุดทำงานประสานกัน นะครับ ตัวเลขด้านบนเนี่ยแสดงอุณหภูมิ ตัวเลข ห้าสิบสี่ ตรงนี้จะแสดงความชื้นนะครับ สามารถตั้งได้ทั้งอุณหภูมิและความชื้น การสร้างความชื้นของเขาเนี่ยจะมีตัวพ่นไอน้ำนะครับ ส่วนสวิตช์ตรงนี้เป็นสวิตช์พัดลม สวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์ส่องสว่างหลอดไฟนะครับ เราสามารถ เปิดหลอดไฟได้นะครับ เพื่อส่องสว่างภายในตู้ หลอดไฟเนี่ยจะเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ใช้เฉพาะส่องสว่างเท่านั้นนะครับ ในเครื่องจะมีประตูด้านข้างนะครับสำหรับเป็นช่องเติมน้ำ นะครับ ส่วนชุดควบคุมนะครับจะเป็นรุ่น เอ็กซ์ เอ็ม สิบแปด ดี นะครับ เหมาะสำหรับการฟักไข่ ที่ เปอร์เซ็นต์การฟักสูงนะครับ สมมติว่าเราฟักไก่ชนหรือไข่ไก่ไข่ไก่ไข่เป็ดที่ราคาแพงเนี้ยครับไอตัวเนี้ยจะเหมาะมากเพราะมีความแม่นยำสูงมาก แล้วเป็นรุ่นยอดนิยม นะครับ ขอบคุณครับ